เพศตรงข้ามเท่าไหร่
ปกติต้องซื้อของต้องซื้อสินค้าถึงจะได้ใบนี้เพื่อเป็นลุ้นมอเตอร์ไซค์ 150,000แต่รอบนี้แจกให้ฟรีๆสำหรับใครที่มีกล้องดิจิทัลหรือโทรศัพท์มือถือ
ใช่แล้ว
20 คนแจกเลยค่ะน้องแพรวา
น้องแพรวาเรียนแจกเลยค่ะฉีกแล้วแจกเลยลูก
แจกเลย 20 ค่ะ 20กับน้องบุ๋มตุ๊กแจกเลยคนละ10ไปชื่ออะไร
น้องเขาชื่อ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
น้องเขาชื่อน้องแม็ก
น้องแม็กเหรออ๋อโอเค
ดิฉันว่า
นะ
ถ้าสมมติว่าน้องเขาเกิดทันสมัยน้องแน็กคนนั้นดังนะ
ว่า มันไม่ได้เกิดอ่ะ
ที่น้องแน็กคนนั้นไม่เกิดมันจะต้องแพ้บุ๋มตุ๊กของดิฉันจริงๆโอ้ยแม่เจ้า
มันไม่ได้เกิด นะ แจก สำหรับใครที่มีกล้องดิจิตอลหรือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือแจกเลยแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะพร้อมละเอียดลุ้นคาวาซากิ 150,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะรวมอยู่ในนี้เอามีอีกไหมมีอีกไหมใครยังไม่ได้อันนี้ใครเดินมาแจกหมดเลยนะคะไม่ต้องเล่นเกม
เออ
ขี้เกียจเล่นเกมถ้าไม่ได้คิดมา
ใช่ ถูก
ไม่ใช่ว่าจะอยากแจกง่ายๆ
ใคร ยังไม่ได้ค่ะรอให้สิทธิ์เลยลุ้น 150,000เป็นคาวาซากินะคะมอเตอร์ไซค์นะบูธอื่นเขาให้กันแบบว่ากระป๋องกระเป๋าบูธเราจะแจกมอเตอร์ไซค์นี่
คืออาศัยงานเขาเลยนะ
อย่างนั้นแหละ
เอาของรางวัลจากงานมาแจกคนที่อยู่หน้าบูธเรา
ใช่แล้วนะ
เยี่ยมเลยค่ะแล้วบูธเรามีอะไรดีมากนอกเหนือจากโปรโมชั่นต่างๆนะคะที่รวมอยู่ด้านหน้าวันนี้ใครติดตั้งเครื่องเสียงจากบูธมิราหรือจอพัง
ค่ะ ค่ะ ยังไง
คนเลยที่อยู่ที่นี่
ค่ะ
บริการติดตั้งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้ววันนี้นะคุณแค่จองไว้เฉยๆสะดวกติดตั้งวันไหนค่อยไปติดตั้งได้ทั้ง3สาขาของบูธค่ะ
ค่ะ สาขาแรกเลยนะคะอยู่ที่ศรีนครินทร์นะคะขาเข้าอีกหนึ่งสาขาศรีนครินทร์เหมือนกันขาออกจ้า อีกหนึ่งสาขาไปอยู่นี่เลยรัชดาภิเษกนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วล่าสุดกำลังมานะจ๊ะเจอกันแน่นอนต้นปี
ค่ะ มายัง ต้นปี
เจอกันแน่นอนกับโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียโอ้
อลังการมากเลยเขาบอกว่าครบครันเลยนะเรียกว่าทั้งสถานที่ในการติดตั้งสถานที่รับรองสถานที่จอดรถโอ้โห
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้ติดตั้งกับบูธของ
ค่ะ
Mirage Audio คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้แชมป์ของการติดตั้งเครื่องเสียงไปติดตั้งรถคุณไม่ว่าคุณจะขับรถอะไรก็ตามค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะรวมไปถึงเน้นย้ำนะคะกับหน้าจอวันนี้ใครที่ตั้งใจมาหาหน้าจอแนะนำเลยค่ะนะคะ Advanced จะเป็นหน้าจอนะระบบ Android ซึ่งคุณใช้งานแล้วนี่เป็นยังไงมั่ง
ต้องบอกว่า
ปื้มปริ่มไหมปริ่มไหม
โคตรปริ่มใช้คำว่าโคตรดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมนอกจากจะเป็นระบบทัชสกรีนรองรับทุกการเชื่อมต่อโดยเฉพาะเหมือนคุณเล่นโทรศัพท์มือถืออะ
ปริ่มเลย ปริ่มเลย ยังไง ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไปลงอยู่ในหน้าจอรถของคุณนะคุณขับไปไหนคุณได้เล่นแอปพลิเคชันต่างๆไลน์เฟซบุ๊กคุณแบบขยาย
ค่ะ